สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวธาตุไฟลัคนาธาตุไฟ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์ คลิปนี้นะคะ เราจะมาตามหาความรักให้กับคนธาตุไฟนะว่าในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ จะมีใครเข้ามาเป็นความรักให้สำหรับคุณไหม แล้วคุณจะเจอความสัมพันธ์แบบไหน ดูไว้เป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางนะคะ เป็นคลิปพิเศษนะคะ ที่กวางอยากจะมอบให้กับเพื่อนๆทุกๆคน ก่อนอื่นนะคะ ต้องสวัสดีปีใหม่กับเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ ขออำนวยอวยพรให้เพื่อนๆมีแต่ความสุข ไม่ว่าเพื่อนๆนั้นจะคิด สิ่งใดก็ตาม ขอให้เพื่อนๆสมหวังความปรารถนาทุกประการเทอญนะคะ สาธุแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆที่ติดตามกันมาตลอดทั้งผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ผู้ให้การสนับสนุนช่อง Edinnosstarot เก้าเก้า มาเสมอนะคะ นั่นได้แก่ขนมยูโรคัสตาร์ดเค้ก อิ่มได้ทุกที่ทุกเวลา อิ่มสบายท้องหาซื้อได้ง่าย ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา ห้างสรรพสินค้า แล้วก็ร้านสะดวกซื้อนะคะ ทั่วไป อันนี้ก็จะเป็นรสชาติช็อกโกแลตนะคะ ที่กวาง เอ่อ นำมาวางไว้ตรงนี้นะคะ จริงๆขนมยูโรเนี่ยเขาก็จะออกรสชาติใหม่ๆมาเยอะแยะมากมายนะคะ ยังไงก็ขอฝากให้เพื่อนๆช่วยกันสนับสนุนด้วยนะคะ ขนมยูโรคัสตาร์ดเค้ก แล้วก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ ที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับช่องของเรามาอย่างยาวนานค่ะ อ่า วันนี้นะคะ กวางก็จะขอประกาศเล็กๆน้อยๆนะคะ ในเรื่องของสร้อยประคำนะคะ ตอนนี้ก็ จองครบแล้วนะคะ สิบ สิบ ซอง สิบห่อ สิบแพ็ค จะพูดแบบไหนดี เอ่อ จองครบ สิบ ชุดแล้ว อืม ก็จะได้หนังสือหนึ่งเล่มนะคะ แล้วก็ประคำหนึ่งเส้นนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่จองมาแล้วนะ แล้วก็กวางก็จะ ให้สร้อยข้อมือแบบนี้ไปหนึ่งเส้นด้วย แต่สร้อยข้อมือนะคะ อาจจะไม่ได้ทุกคนนะ กวางอาจจะ เอ่อ ให้เป็นองค์พระอื่นๆไปนะคะ หรืออาจจะเป็นสีผึ้งบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็ถือว่าเป็นของกิฟต์เซ็ต จากกวางนะคะ เป็นของขวัญแทนใจนะคะ ในช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ทักมาแล้วไม่ได้นะคะ ไม่ ไม่ต้องน้อยใจนะ เดี๋ยวมีมาอีกเรื่อยๆค่ะ เพื่อนๆ รอบหน้ากวางจะทำสร้อยประคำตรุษจีน เพื่อนๆไปกดติดตามใน Facebook ไว้นะคะ เพราะว่า Facebook จะไวมากนะ เพราะว่าในช่อง YouTube ก็จะลงคลิป กว่าจะลงคลิปก็ยาวอะนะ ใน Facebook อะค่ะ กวางก็จะมี เอ่อ ข่าวสารนะคะ แจ้งข่าวเร็วมาก เวลาที่กวางจะแจกอะไรเนี่ย กวางก็จะแจ้งใน Facebook เป็นส่วนใหญ่นะคะ สำหรับคนที่มาขอรับพระผงจักรพรรดิสร้อยประคำเนี่ย ของแจกอื่นๆ หรือเพื่อนๆอยากเช่าบูชาสินค้าสายมูอื่นๆนะคะ เพื่อนๆทักไปที่ Facebook โดยตรงนะคะ เดี๋ยวกวางจะ เอ่อ ทิ้งช่องทางการติดต่อใน Facebook ให้กับเพื่อน เพื่อนๆนะคะ แล้วส่วนใน ไลน์ เนี่ยก็เป็นการติดต่อดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ แล้วก็ฝากโปรแกรมดูดวงด้วยนะคะ ชื่อโปรแกรมซินแสบาร์โค้ดชีวิต เดี๋ยวกวางจะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานกันฟรีดู สามสิบ วัน ถ้าเพื่อนๆรู้สึกชอบประทับใจอย่าลืมเติมวันใช้งานนะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้ได้ค่ะ เอาเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าสำหรับคนธาตุไฟนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะมีเรื่องราวความรักแบบใดเข้ามาในชีวิตของเรา ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุไฟลัคนาธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คนโสดสนิทไม่สนิท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เราจะเจอความสัมพันธ์รูปแบบไหนเข้ามา เดี๋ยวมาดูซิว่าจะมีใครเข้ามาจีบเพิ่มเติมไหม สำหรับคนที่มีคนคุยอยู่แล้วก็ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะ แล้วแต่ว่าไพ่จะบอกอะไรนะคะ เรื่องราวความรักของคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เดี๋ยวกวางขออนุญาตนะคะ เปิดเป็นสถานการณ์ปัจจุบันนี้ให้กับคนธาตุไฟหน่อยชีวิตคนโสด ปัจจุบันนี้เป็นยังไงคะ โสด โสดสนิทไหม โสดสนิทไหมคะธาตุไฟ โสดแบบมีคนคุยนะเนี่ย สามเหรียญ หรือว่าโสดแบบมีเพื่อน มีเพื่อนกินเพื่อนเที่ยว ไปงั้นๆ เอามาดูซิ โสด โสดแบบใดล่ะ โสดเรื่อยๆ แต่มีคนคุยเข้ามาเรื่อยๆเหมือนกัน อืม เราก็เปลี่ยนคนคุยได้เรื่อยๆ เราก็ไม่ได้โฟกัสที่ใครจริงๆจังๆด้วยนะ เพราะยังไม่ได้เจอใครที่ใช่จริงๆ ยังไม่เจอใครในแบบที่เราคิดไว้ ยังไม่มีใครตรงใจตรงสเปค ในความรู้สึกของเราเลย ดวงสมพงษ์กับคนธาตุน้ำนะเนี่ย ธาตุไฟอะ ธาตุน้ำก็มีนพิจิกกรกฎ เก้าดาบ ก็โสดข้ามปีมาเลยเนาะ จนกระทั่งปี หกเจ็ด นี้ ก็ยังไม่ได้มีฤกษ์ยามงามดีว่าจะชัดเจนกับใครได้ The Magician อืม ไม่ว่าใครกี่คนกี่คนเข้ามาคุณเป็นคนที่คัดกรอง แล้วส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นความสัมพันธ์ที่ผิวเผินเนาะ จริงๆ สตอรี่เรื่องราวความรักอะ มัน มันมีหลายเรื่องราวมากๆเลย บางคนก็เข้ามาช่วงระยะเวลาสั้นๆ บางคนก็เข้ามาทำให้รู้สึกดีแล้วก็จากไป หรือบางสตอรี่เราก็ทำใครอกหัก เหมือนกัน แต่บางสตอรี่นะคะ เราก็อกหัก เพราะมีคนทำเราอกหัก คือมันก็ผ่านมาแล้วนะจุดนั้น คือตอนนี้เราก็ยังไม่ได้เจอใครที่รู้สึกพิเศษไปมากกว่านั้น ยังไม่มีสตอรี่เรื่องราวไหนที่จะทำให้คุณรู้สึกประทับใจเลยค่ะ โอเค บางสตอรี่คุณก็ลืมเลือนไปแล้ว บางสตอรี่ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากมายกับ ความสัมพันธ์สตอรี่นั้นแล้ว คือต่างคนต่างไปต่างคนต่างเดินนะคะ ส่วนณปัจจุบันนี้ บางคนก็อาจจะมีคนเข้ามานะ แต่คุณก็ยังไม่ได้รู้สึกปลอดภัย กับตัวเราเองนะคะ ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนณปัจจุบันที่เราคุยคุยด้วยศึกษาดูใจด้วยเนี่ย เราจะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาไปในรูปแบบความรักได้หรือไม่ มันมีอะไรหลายๆอย่างที่คุณจะต้องพิสูจน์กับเขาไปอีกยาวๆเลยอะนะ ธาตุไฟเป็นคนมาตรฐานสูงซะด้วยนะ ถ้าคุณไม่แน่ใจ คุณรู้สึกว่าคนที่เข้ามาในชีวิตไม่ ไม่ชัวร์จริงๆอะ คุณก็จะไม่ไปต่อในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะชัดเจนกับความสัมพันธ์ อย่างเช่นจบแค่ตรงนั้น หรืออาจจะเปลี่ยนแปลงสถานะลงมาลดการ action ลงมาให้เหลือไว้เพียงแค่เพื่อนพี่น้อง คนรู้จักหรือว่าคนคุยไปเรื่อยๆแบบนั้นก็ได้อะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูซิ หนึ่งดาบ มาดูสเปคของคนธาตุไฟกันนะคะ คนธาตุไฟชอบคนเก่ง ชอบคนที่มีวุฒิภาวะความเป็นผู้นำนะคะ ชอบคนที่หัวสมัยใหม่ด้วย เก้าเหรียญ อยากได้คนที่สร้างเนื้อสร้างตัวมาแล้วนะเนี่ยธาตุไฟเนี่ย คือเราเคย เอ่อ เจอความสัมพันธ์แบบสร้างร่วมกันไหม พอสร้างร่วมกันแล้วอยู่ๆเขาเทเราไปมีความสุข แล้วไอ้ความสุขตรงนั้นน่ะ มันมีสิ่งที่เราสร้างด้วยอะ ซึ่งเรารู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับเราเลย แบบว่าธาตุไฟเคยโดนเอาเปรียบในเรื่องของความรักมาแล้วนะคะ แล้วคุณรู้สึกว่า คุณก็อยากจะเจอใครอะที่แบบสร้างเนื้อสร้างตัวมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เพราะคุณเองก็สร้างเนื้อสร้างตัวมาแล้วเรียบร้อยเหมือนกัน คุณก็อยากจะเจอใครที่แบบศีลเสมอกันกับคุณจริงๆอะ แล้วเข้า เข้ามาช่วยดูแล support ซึ่งกันและกันได้นะคะ นี่คือคนที่คุณต้องการ แต่ส่วนใหญ่เข้ามาคุณมองว่า ความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์อะ เราเห็นชัดเจนเลยนะ ว่าเขาเข้ามาเพียงเพราะแค่ผลประโยชน์ในเรื่องของเงินทอง ซึ่งคุณเจอแต่แบบเนี้ยเข้ามานะคะ คุณก็เลยไม่อยากที่จะรู้สึกว่าตัวเองกำลังโดนหลอก เออ มันเป็นเรื่องราวที่คุณเก็บประสบการณ์มาจากสตอรี่หลายๆเรื่องในความสัมพันธ์ที่คุณเจออะค่ะ แล้วมาตรฐานของเรามันก็สูงขึ้นเรื่อยๆอะ เออ เพราะเราเจอแต่แบบนี้ไง เราเจอแต่ความสัมพันธ์แบบผิวเผิน เจอแต่ความสัมพันธ์ที่หวังผลประโยชน์กับเราอะ แล้วปีนี้ล่ะ อ่ะ มาดูซิว่าปีนี้จะมีใครเข้ามา มาดูกันว่าปีนี้จะมีใครเข้ามา ธาตุไฟ มาดูซิ Devil เด่นๆก็คือจะมีชาวต่างชาติเข้ามานะ มีชาวต่างชาตินะคะ และ Devil ใบนี้ถ้าไม่ได้พูดถึงอัตลักษณ์ เอ่อ ของคนต่างชาติหรืออัตลักษณ์จุดเด่นของคนนั้นน่ะ มันจะหมายถึงเราจะเจอความสัมพันธ์แบบไม่มีขีดจำกัดอะ ก็คือเราอาจจะเจอความสัมพันธ์แบบผิวเผินเข้ามาเรื่อยๆได้นะคะ หรือถ้าคุณจะเจอใครสักคนที่รักจริงกับคุณ ดวงคุณอาจจะสมพงษ์กับชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะ อะไรที่คุณยังไม่เคยลองอะ มันอาจจะ work กับเราก็ได้ โอเคปะ อืม แบบกินอาหารยุโรปบ้าง อาหารจีนบ้าง อาหารเกาหลีบ้าง อะไรอย่างเงี้ย อืม เปรียบเทียบให้ให้ฟังเข้าใจใช่ไหม มันอาจจะ work เฮ้ย The Sun The Sun เข้ามากวางมองว่าในปีหกเจ็ดเนี้ย ความรักของคุณน่าจะมีอะไรที่มันดูว้าวมากขึ้นน่ะ และแล้วหกถ้วยก็เข้ามาด้วย ใครจะเข้ามา จะมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามาด้วย แล้วก็ในปีหกเจ็ดนี้มีใครกำลังรอแฟนเก่าปะ คุณจะรอแฟนเก่าหรือคุณไม่รอแฟนเก่ากวางมองว่าจะมีคนเก่าๆกลับมาด้วยนะ คนที่จบไปแล้วเนี่ยจะกลับมาขอคืนดีนะคะ คือเราจะหลีกเลี่ยงได้หรือไม่ได้ มันไม่ได้ใช่สาระสำคัญหรือใจความสำคัญอะไรหรอก มันอยู่ที่ตัวเรา เออ ว่าเราตัดสินใจที่จะ ให้โอกาสคนเก่าไหม เนี่ยมันอยู่ที่เราตัดสินล้วนๆ ถ้าเราไม่ ถ้าเราไม่ให้โอกาสคนเก่าหรือต่อให้เขามาจุกจิกจู้จี้กับเรายังไงนะคะ เรื่องราวความสัมพันธ์เก่าๆมันก็จะไม่เกิดขึ้น แต่กวางมองว่าจะมีคนเก่ากลับเข้ามาด้วย แต่ถ้าคุณ เปิดใจให้กับความสัมพันธ์ใหม่ๆ ความสัมพันธ์ใหม่ๆ ก็ เป็นเรื่องราวอะไรดีๆสำหรับเราเหมือนกันนะ เราก็จะเจอความรักดีๆนะคะ หรือถ้าใครคบกับชาวต่างชาติหรือคุยกับชาวต่างชาตินี่ยิ่งดีเลยนะ มีไพ่ The Moon เข้ามา แต่ก็ให้ระวัง ให้ระวังนะ มีเรื่องต้องระวังก็คือ ระวังความสัมพันธ์ ไม่ชัดเจนอะ เอ่อ อาจจะไปเจอคนมีแฟนแล้ว อย่างเงี้ย หรือเจอคนเจ้าชู้อันนี้ต้องระวัง คุณ คุณต้องสแกนดีๆเลยอะ ในปีหกเจ็ดเนี่ย มันจะมีทั้งคนดีแล้วก็ไม่ดีปะปนกันมา ในชีวิตของคุณนะคะ ฉะนั้นทุกอย่างอยู่ที่ตัวเรานะเนี่ย อยู่ที่ตัวเราเลือกด้วยเนี่ย อืม ถ้าเราเลือกดีเราก็จะเจอความรักแบบดีเลย เป็นรักแท้ไปเลยอะเพื่อนๆ แต่ถ้าเราเจอใครที่ เข้ามาหลอกเรา แล้วถ้าเราเลือกผิดพลาดเนี่ย มันเป็นไพ่ The Moon แล้วมี Devil มาตรงนี้ มันก็ค่อนข้างอันตรายนะคะ ฉะนั้นอะ มันเหมือนกับเราอาจจะต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะ ในปีหกเจ็ดเนี่ย มันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีเข้ามานะคะ เออ เดี๋ยวมาดูซิ ว่าเรื่องราวความรักของคุณจะเป็นยังไง เรื่องราวความรักของคุณในปีหกเจ็ดจะเป็นยังไงคะ ธาตุไฟ เรื่องราวความรักของคุณนะคะ หกเหรียญมานะ มีสายเปย์เข้ามาด้วยนะ บอกไว้ก่อน จะมีผู้ให้เข้ามานะคะ ชาริออตเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาด้วยนะ แต่ถ้าคุณเจอคนสายเปย์เนี่ย จะ จะเป็นคนชาติไหนก็ได้อะ จะเป็นชาติเดียวกันหรือจะเป็นต่างชาติอะไรก็แล้วแต่ รู้สึกว่ามีโอกาสไปออกเดทที่ต่างประเทศด้วยนะเนี่ย มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศด้วยนะคะ ต่างชาติต่างภาษา แปดถ้วย เรื่องราวความรักของคุณ Empress มีไพ่ The Star เข้ามา รู้สึกว่าปีหกเจ็ดเนี่ยความรักของคุณจะดีขึ้นมากกว่าเดิมนะ คุณจะเจอใครที่เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณมากขึ้นนะคะ แต่มันอยู่ที่การเลือกด้วยนะ กวางบอกไว้ก่อน อ่า อย่างที่ไพ่ขึ้นมาตะกี้เนี้ยนะคะ มันเหมือนกับเราอาจจะต้องแบบสแกนดีๆอ่ะ มันก็จะเจอทั้งความสัมพันธ์แบบผิวเผิน เราจะเจอหลากหลายรูปแบบความสัมพันธ์ บางคนก็เข้ามาหวังผลประโยชน์ บางคนก็เข้ามาเพราะเซ็กส์ก็มีนะ บางคนเข้ามาก็ เอ่อ ติ๊งต๊อง อารมณ์แบบจิตไม่ปกติ อะไรแบบนี้ ก็อาจจะมีเข้ามา กวางมองว่าคุณจะเจอคนได้หลากหลายนะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่กวางเชื่อในเซนส์ของธาตุไฟว่าคุณจะเลือกให้ดี เพราะเหมือนคุณมีเซนส์นะคะ แล้ว แล้วคุณเองอะ อยู่ในระดับ เอ่อ เลเวลที่ ที่เราเห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วเราก็รักตัวเองมากพอนะคะ มันเหมือนคุณจะไม่ลดคุณค่าหรือไม่ลดมาตรฐานของตัวเอง เพื่อที่เรานั้นจะโดนใครหลอกง่ายๆอีกอะค่ะ เพราะเราผ่านมาหมดแล้วอะ สำหรับธาตุไฟอะนะคะ อืม แต่กวางมองว่าคุณจะได้เจอสายเปย์ ถ้าคุณเจอสายเปย์ คุณก็จะเจอคนที่แบบเปย์คุณหนักมาก คือแบบเปย์แบบว่าทุ่มเทเลยอย่างเงี้ย แบบคุณอยากได้อะไรเนี่ย เขาจะตามใจคุณหมดเลย แต่ว่าไพ่จะขึ้นมาเกี่ยวกับต่างชาตินะ อือฮะ แล้วคุณจะมีแฟนไหมล่ะ ปีหกเจ็ดนี้จะได้เป็นแฟนกันเลยไหม หรือเขาจะเป็นได้เพียงแค่ว่าที่แฟนแบบคุยๆคบๆกันไปก่อนสักปีนึงอย่างเงี้ย แต่ถ้าคุณตาตาดีนะ ตาตาดีได้ดี ตาเสียได้ไม่ดีนะบอกก่อน ไพ่บอกมาว่ายังไงก็ต้องเลือกดีๆ เพราะว่าย้ำเลยนะคะ คุณเจอคนหลากหลายแน่นอน เราอาจจะต้องใช้เวลาในการสัมผัสในบุคคลคนนั้นนะว่าเขาเป็นยังไง เอามาดูซิว่าปีหกเจ็ดเนี่ยจะได้สละโสดไหมสรุปเลย ธาตุไฟเขาจะได้สละโสดไหมคะ เก้าถ้วย จะได้สละโสดไหมล่ะจ๊ะ สละไหมเอ่ย สละไหม จะมีแฟนไหมเนี่ย <chuckles> สละโสดไหมไพ่ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของการสละโสดในปีหก หกเจ็ดนะ แต่กวางมองว่าคุณจะมีโอกาสมีทางเลือกเข้ามา เรื่อยๆอะค่ะ ไงเห็นปะ จะขึ้นมาใน ในเรื่องของ ไพ่เตือนอะ ที่ไพ่บอกว่าให้ระวังเลือกผิด ให้ระวังเลือกพลาดนะ เนี่ยเก้าถ้วยคือการที่เราแบบมีตัวเลือกมากมายนะคะ แต่ห้าถ้วยเนี่ยเห็นความผิดหวังเสียใจปะ มัน มันอยู่ที่ ที่เราเลือกที่เราสัมผัสกับคนคนนั้นน่ะ ฉะนั้นคุณอย่าเพิ่งแบบไปตกหลุมรักใครนะ ถึงเขาจะทำดีอะไรกับเราก็ตาม ให้เราค่อยๆดู แล้วก็เรียนรู้เขาไปก่อน ดูถึงความสม่ำเสมออะค่ะว่า เออ เขา เขามีธรรมชาติในการให้เราแบบนั้นจริงๆหรือเปล่า หรือเขาทำเพราะเพียงแค่เขาอยากเอาชนะใจเราเฉยๆ แต่พอเขาเอาชนะใจเราได้แล้วอะ คือมันจะเปลี่ยนไป ถ้า ถ้าเขาไม่ใช่ มีความเป็นธรรมชาติที่มีความจริงใจกับเรานะ อืม ฉะนั้นไพ่บอกให้ให้ดูดีๆ เราจะเจอทั้งความสัมพันธ์ผิวเผินคนที่หลงหลง ข้างรักเราเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย คือหลงเราแต่เราอาจจะแบบไม่ได้เห็นความจริงจังจริงใจอะไรเลยนะคะ ส่วนคนที่เขารักคุณจริงๆก็มีเข้ามานะ ถ้าคุณไม่เลือกมองข้ามคนคนนี้ไปอ่ะ อือฮึ กวางกลัวอะไรรู้เปล่า กวางกลัวว่า ถ้ามันมีคนจริงใจกับเราจริงๆเข้ามา กลัวว่าคุณน่ะเลือกที่จะมองข้ามเขาไปก่อน แล้วก็อาจจะเลือกอีกคนหนึ่งที่ไม่ใช่ก็ได้นะคะ ฉะนั้นน่ะเราต้องดูดีๆนะคะ อันนี้ไพ่เตือนมาด้วย เพราะไพ่บอกถ้าคุณเจอดีก็คือดีเลยนะ แต่ถ้าเจอไม่ดีน่ะ เนี่ยถึงเวลาต้อง move on อีกแล้วนะคะ ธาตุไฟ โอเค มาดูราศีที่เกี่ยวข้องนะว่ามีราศีอะไรบ้าง กวางเห็นเป็นชาวกุม เห็นเป็นชาวพฤษ เอ่อ กรกฎ มีชาวมีนเข้ามานะคะ มีชาวตุลเข้ามา มีชาวมังกรเข้ามา ธาตุน้ำมีนพิจิกกรกฎนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนอกนั้นจะเป็นราศีเป็นธาตุอะไรก็ได้นะ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามกันมาตลอด เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไป สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย